กูละกูละบอกเขาให้ครับผมโดนไปหนึ่งทีแตกครับผมพี่น้องเฮ้ยกูละกูละบึ้งตุ้มนางหงายแข็งกูละกูละยัดปากซาโบ้เหรอตุ้ม หนวดมันประกอบยากเหลือเกินไอ้ห่า โอ้ยล่วงอีกแล้วผ้าคลุมกู มึงถ่ายอะไร
First thing first, I'm a say
ข้า คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกต คนที่ฆ่าพวกพ้องน่ะ ฉันไม่ให้อภัยมันหรอก หนวดดำแกบังอาจฆ่าพวกพ้อง ฉันจะช่วยเอ็ดออกมาให้ได้ ถ้าคุณหลุด หนวดก็จะหลุดเฮีย หลุดหมดแล้ว โอ้โห งามไส้จริงๆนี่ก็หลุดจังเลยผมนี่ก็ยาชิบหายไอ้ห่า เอาให้ง่ายครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะโอ้มันจะอะไรกันลงลังเหลือเกินนะครับผมนะ โอ้ย
俺は白ひげだ。
สวัสดีครับผู้ชมท่านตอนนี้ก็ผม ดูดแหนมเราอยู่กับเรื่องของเกม One Piece ปฏิวัติเจ้าเก่าราเดิมกับชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีในโลก One Piece ในโลกาตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับต้องพูดได้เลยว่านั่นก็คือหนวดขาวหรือว่าเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือ White Brain Pirate กัปตัน White Brain เอ็ดเวิร์ดนิวเกตเอ็ดเวิร์ดนิวกาเต้เอ็ดเวิร์ดนิวเกตครับผมนี่ชื่อเขาเยอะมากครับผมนะคือเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิครับแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นอดีตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะคือแบบตอนที่เป็นจักรพรรดินะครับแล้วก็ตอนที่เขายังหนุ่มยังแน่นเนี่ยคือเขาได้ประดาบแล้วก็ประมือกับโกโรเจอร์ราชาโจรสลัดค่อนข้างที่จะบ่อยมากสมัยนั้นคือเขาโคตรเก่งครับผมนะเก่งมากจริงๆแต่ว่าเมื่อเขาชราลงมาเนี่ยทำให้ฝีมือของเขาได้ตกไปแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามคาดนะและเขาได้ไปทำการช่วยเอสมาอาคีพี่ชายของลูฟี่ที่มารีนฟอร์ดแล้วก็ได้เสียชีวิตลงครับผมนะโดยที่แผ่นหลังของเขาไม่มีแผลเลยแม้แต่นิดเดียวครับผมนะนั่นก็หมายความว่าหนวดขาวไม่เคยหันหลังให้กับการต่อสู้คือไม่เคยถอยครับผมนะมีแต่บุกมีแต่โจมตีคือเดือดมากค่าหัวของเขาอยู่ที่ 5,046 ล้านนะครับ คือค่อนข้างเยอะมาก ข้อมูลจาก pirateonepiece.blogspot.com ครับผมนะ แล้วเขาเป็นผู้ใช้ผลปีศาจสายพารามีเซียผลกุละกุละ หรือว่าผลแผ่นดิน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอผลกุละกุละเนี่ยมาเชลดิทิชได้รับไปครอบครองแล้วครับผมนะ ซึ่งด้านซ้ายของเขาก็คือจะเป็นผลความมืดส่วนด้านขวาก็คือจะเป็นผลกุละกุละของหนวดขาวครับผมนะ ซึ่งแม่งโคตรเหี้ยเลยจริงๆครับ คือแบบมันสุดจริงๆครับ มันโหดมากตอนนี้คือหนวดดำเนี่ยน่าจะเป็น1ใน 5จักรพรรดิที่โหดที่สุดละก็ว่าได้นะครับผมนะ คือแชงส์อะไรก็ยังแบบไม่แน่ใจว่าจะโหดหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่าหนวดขาวเนี่ยมีคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆจริงๆ ซึ่งถ้าหากว่ารวมใน channel ผมเนี่ยคือรวมเป็นพันคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ search คอมเมนต์ในช่องผม โอ้โห คนแม่งพิมพ์หนวดขาวเป็นพันๆคนอะคือเยอะมากจริงๆ แล้วมีคนแบบบางคนก็คือมาคอมเมนต์แทบจะทุกคลิปว่าเอาหนวดขาวนะครับพี่หนวดขาวนะครับ โอเคผมจัดให้แล้วก็คอสเพย์ให้ด้วย แต่ว่าผมขออนุญาตไม่ถอดเสื้อนะแล้วก็ไม่ใส่ผ้าคลุมเพราะผ้าคลุมมันชอบตก และถ้าหากว่าผมไม่ใส่เสื้อเนี่ยจะทำให้ผมอาจจะติดเหลืองได้ ปกติผมบางคลิปผมใส่เสื้อมันก็ติดเหลืองนะ ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมทำเอามันนะครับผมนะ ง่ายๆผมขอขั้นแรกเลยกดไลค์ให้ผมก่อน1ทีครับผมนะ skill ของเขาอันแรกก็คือเป็น the power to destroy the world คือพลังทำลายล้างโลกครับผมนะก็คือพลังทำลายล้างแผ่นดิน ผมขออภัยจากใจจริงกับเสียงรบกวนล่วงหน้าและขออภัยในคำหยาบล่วงหน้า อันสองคือเป็น Sea Quake ครับผมนะที่แบบท่าที่หนวดขาวได้ทำการเปิดตอนที่โมบี้ดิกขึ้นมาครับผมนะเรือของเขาเขาก็ แล้วทำให้ทะเลเนี่ย Sea Quake ครับผมมันก็ quake คลื่นมันก็ไหวครับผมโอ้โหแบบอลังการงานสร้าง ส่วน The Power Destroy the World เนี่ยเขาได้ทำการใช้หมัดนะครับผมนะเป็นหมัดที่เคลือบด้วยฮาคิแล้วก็เสริมพลังของกุละกุละต่อยไปที่พลโทเรือแห่งเผ่าคนยักษ์ครับจอห์นใจแอนก็คือแบบจับลาก จนแบบมันหมุนติ้วเลยคือโหดมากครับผมนะ ส่วน skill ติดตัวครับผมนะก็น่าจะมีนะครับเจ้าเก่าราเดมกับพี่ก้องอภินันท์ครับผมถ้าหากไม่มีผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะเพราะว่าผมก็ มาเอามันเขาบอกว่าเมื่อคุณเนี่ยยึดธง skill 1 cooldown 50% ครับผมนะผมว่าตัวละครเนี่ยต้องพูดได้ก่อนว่าผมเนี่ยเคยเปิดได้อยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเลเวล60แล้วผมเนี่ย up เต็มแล้วก็ boost 1เอาไปต่อสู้นะมันเป็นตัวละครที่โจมตีค่อนข้างที่จะช้าครับ skill ของเขานะครับแล้วก็คนจับทางได้ง่ายแต่ถ้าหากว่ากากผมขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าอาจจะกากแน่นอนนะครับผมนะจริงๆผมขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยใน rank S บวกนะครับก็คือเรายังไม่ SS เพราะล่าสุดก็เพิ่งจะรีไปแต่ว่าคลิปเนี้ยผมทำออกมาไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็รอชุด One Piece อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงผมสั่งไปประมาณ3ชุดตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นะครับแล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้วแหละดันมารีนฟอร์ดนะครับผมท่านผู้ชมพลังทีมเราอยู่ที่170,000นะครับผมนะถ้าหากว่ามีเสียงรบกวนผมขออภัยล่วงหน้าจากใจจริงนะครับผมนะนี่ทีมเรา160,000ทีมเขาโอ้โหผมไม่แน่ใจว่าชนะแต่โอ้โหมีโซเกคิงด้วยนะครับผมนะ เสียวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาแบบฝีมือดีด้วยเลยหนึ่งแล้วก็บูทโหดด้วยแล้วก็เล่นกันเก่งและยิงแรงกันมากครับผมนะแล้วกูแบบเป็นเป้านิ่งด้วยนะครับผมนะโอเค เราทำการกระดึบไปก่อนเลยแล้วกันครับผมนะสายโลกก็คือเราต้องยึดอันแรกครับผมนะ เอากูยึดเองเพื่อนโอ้โหคาตากุริมึงอ่ะกูยืนให้มึงไปนู่นไป โอ้กูไปยืนแม่งละเอ๊ะกูจะไปเล่นกูจะไปโจมตีกูไอ้ฮะ
นะเราเปิด skill หนึ่งก่อนนี่ปาดไปครับผมนะเราเปิด skill หนึ่งอุ้ยฟอกกระดาเข้าไปไม่มีใครโดนครับผมนะโซเฮคิงมาครับผมนะกูยัดออกมาแล้วกูก็โวสมาบ้าโอ้โหไม่มีใครโดนอู้โดนอยู่โดนอยู่อู้เดี๋ยวโดนกูทุบครับผมนะเดี๋ยวมันช้านิดนึงครับผม skill มันโคตรช้าทีเดียวเห็นไหมทุบครับผมทุบครับผมนะเอาสิมึงเอาสิมึงตีกูล้มสิโอ้โหมันเปราะบางมากเลยครับหนวดขาวกูเปราะบางกูเปราะบางแต่กูก็ไม่กลัวกูไม่เคยจะหวั่นเว้ยใจกูรักเว้ยเพื่อนโอเคมายึดก่อนแล้วกัน
ขั้นแรกกูมายึดก่อนละกันเพื่อน โอ้ยเพลงยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยไอ้ฮะ กูขอเพลงขึ้นแล้วกันซูดตึงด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 ึงมัดมหากาบรอกเข้าไปโดนเต็มๆก็ผมนะ ไฟไก่โลกันบรโอ้โหไม่ตายครับผมนะมันเบามากโอ้โหโดนเมาโก้เหรอเฮ้ยเมาโก้ไอ้ฮามเป็นลูกเรือกูเนี่ยมึงตีกูไอ้ชิบหายกูทุบก่อนกูทุบกูดึบมาก่อนครับผมนะคือมันเป็นสายป้องกันก็จะโจมตีเบานิดนึงครับโจมตีเบานิดนึงแต่ก็พอได้อยู่ครับน้องๆโอ้ยเดี๋ยวกูกระดึบมาก่อน มึงจะเอากูเหรอกูตีแตกเลยครับผมนะมังคีดีลูฟี่สเน็คเคอร์เมนเดี๋ยวดูเฟยไอ้เมาโก้มึงตีไม่ดิโอ้โหมันกระดึบกระดึบครับผมนะเหลือแค่20วิสุดท้ายเราจะแพ้ไม่ได้เพื่อน พ่อไม่วันแพ้หรอกลูกบอกเขาให้ครับผมโดนไปเต็มๆ12,000กูมายึดกันแล้วกันเนียนๆโอเค12,000ยึดก่อนเนียนๆโอเคมันมึนมันจะมึนนานหน่อยครับปึ๊บโอเคกูก็มหากาบอุ้ยล้มเลยอ่ะมันช้ามากเห็นไหมฮะ skill มันช้ามากจริงซึ่งมันไม่ควรเอามาเล่นนะง่ายๆครับผมนะบ้มด้วยครับนี่ขนาดกูใส่โล่แล้วเนี่ยมึงยังต่อยกูหงายเลยอีจิกกัดกูฟันกูทุบโอ้ยยาก ยากซึ่งมันไม่นิยมที่เอามาเล่นกันนะตัวนี้แล้วเดี๋ยวต้องรอนะรอหนวดขาวตัวใหม่ดูซิว่าจะโหดกับตัวนี้หรือเปล่านะครับผมนะแม่งแบบไม่สมเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเลยนะครับผมนะด่านมารินฟอร์ดอีกแล้วอ่ะกูจะมาช่วยเอสต่อรอบ2พลัง170,000ทีมเราครับผม โอ้โหมีอาปูด้วยครับผม รอบนี้โอ้160,000เขา160,000ก็จริงนะแต่แบบแต่ละตัวเขาแม่งแน่นๆทั้งนั้นเลยโอ้ย มันโก้นี่แม่งยังตีแรงกว่าเราเลยครับเรามันสายโล่แดงนะครับผมต้องเข้าใจนะเลดี้เปโยอันเนอร์บัตตันกระดึบมาก่อนครับผมให้กูยึดเอง หงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูยึดให้อ่ะมึงยึดกูรู้มึงจะยึดโอเคให้ยึดไป นะผมกูก็เดินกระดึบมาเอสมาคีโอ้โหคาคุมันเร็วจริงมันเร็วกว่าจะเฮ้ยเร็วกว่าจริงเพื่อนครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะปาดจะปาดจะปาดต้องหลบก่อนโอ้โหขนาดแม่งฉีกมาขนาดนี้ยังโดนอีกครับผมนะกูตีกันมันจะปาดจะปาดมันจะปาดครับผมนี่มันจะปาดเห็นไหมครับผมกูว่ากูรักเฟสบูมโอ้โหโดนไปทีครับผมแทบหล่นไปไงล่ะน้องกูรักกูรักบรา โดนไหมล่ะใครโดนบ้างไม่มีใครโดนครับผมกูดึกมานี่ก่อนเมาโก้เหรออุ้ยมันบักล้มอยู่ครับผมนะ เมาโก้เหรอกูแทงเข้าไปครับผมนะยึดไปเพื่อนยึดไปเนียนๆโอเคสวยครับผม กูแทงกูทุบกูดึบมาก่อนครับผมมึงเอากูเหรอเมาโก้สวยเอาเมาโก้โดนเดี๋ยวนี่กูพ่อมึงนะเมาโก้ไอ้ห่าเฮ้ยมึงเป็นลูกทรพีไหมเนี่ยชิบหาย กูละ บอกเขาให้ครับผมโดนไปหนึ่งทีแตกครับผมพี่น้องใครโดนมึงจะวัดพลังกับกูเหรอกูตีสัตว์มึงมากูดึบมาก่อนครับผมนะกูละ บล็อกเขาให้เข้าหน้าแล้วก็เมกะพันบร ไม่ตายเหรอกูตีโหแตกเข้าไปครับผมนะเป็นไงล่ะไอ้หนู เดี๋ยวมึงจะปาดกูเหรอกูทุบกูทุบกูแทงอ่ะมึงหนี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 อ่ะฟึบกูก็ดึกมาแล้วจ้าอ้าวอย่างนี้ก็แย่ดิครับกูตีดิครับตีดิครับกูแทงดิครับพี่น้องเอาสิเอาสิเอาสิพี่น้องกูละ ยัดหน้าเข้าไป ไม่โดนเหรอน้องไม่โดนเหรอไม่เป็นไรไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับผมนะวัดกับพี่ปะล่ะวัดกับพี่ปะล่ะวัดกับพี่ปะล่ะน้องแทงเข้าไปดิครับผมนะเฮ้ยมันจะดูดมันจะแพ้วะท่านผู้ชมไม่ยอมไม่ยอมอย่ายอมอย่ายอม แพ้บ่อยไปละแพ้บ่อยไปละกูดูดระยะไกลมาก่อนละกันเพื่อนต่อยปากไปทีครับผมนะ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันไหนฮะกูต่อยครับผมนะกูหลบได้ครับผมนะกูแบ็คโฮ ทุ่มมันโอ้โหมันจะปาดแต่ไม่โดนครับผมนะรอดไปอีหนูเฮ้ยเดี๋ยวกูกระดึบมาก่อนกูเก็บยามาลึกก่อนกูต่อยปากกูต่อยปากแตกเข้าไปฮะอย่าแพ้ต้องห้ามแพ้เราจะไม่แพ้เว้ยเราจะไม่ยอมเว้ย ถึงกูจะใช้หนวดดำชนะครับผมแต่กูว่า กูก็ใจรักเว้ยกูไม่แพ้เว้ยกูดูดเว้ยกูยอมเสียศักดิ์ศรีกูยอมเสียศักดิ์ศรีเว้ยไอ้ห่าเพื่อชัยชนะ
Oh my god.
ฮ่าฮ่า วู้บาดไปที <laughs> ให้กูโมโห ไปเพื่อน MVP ถูกใจไป คือตัวนี้เล่นยากจริงครับผู้ชมนะต้องพูดเลยว่ามันแบบมันยากนะ ยากนิดนึงนะยากนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผมนะคือโจรสลัดทั่วไปเนี่ยจะแทนลูกเรือว่าเป็นลูกเรือต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหนวดขาวเนี่ยลูกเรือของเขาเนี่ยเขาจะคิดว่าไม่ใช่เป็นลูกเรือนะเขาจะคิดว่าเป็นลูกนะก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับผมนะจะมีแบบว่าหน่วยหนึ่งเป็นมันโก้ครับผมนะหน่วยสองเป็นเอสมานาคีอะไรเงี้ยคือแบบเจ๋งมากครับผู้ชมครับผมนะโอ้โหมารินฟอร์ดอีกแล้วครับผู้ชมแม่งรัวเลยครับผมนะครับผู้ชมพลังทีมเรา170,000นะครับผม ลูกชายกูโอเคมากันพร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียวเงยทั้งเอสทั้งน้องชายเอสเลยครับผมนะแชงมึงมาอยู่สงครามใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเนี่ยจะสร้างสงครามให้มึงเองไอเด็กเปรต <laughs> พลังกระดึบไปกุ๊บกุ๊บโอเค เดี๋ยวกูยึดเองเพื่อนเดี๋ยวกูยึดเองกูยึดเองโอเคมึงยึดไปกูรู้มึงจะยึดกูให้มึงอยู่แล้วกูไม่ว่ามึงอยู่แล้วครับผมนะ ยึดไปเลยโอเคกูมาแล้วครับผมนะ เฮ้ยมันจะเอาอ่ะมันทันว่ะเฮ้ยมันเร็วกว่ามันเร็วโอ้โหทันหมัดอัคคีโบะโอ้ยแม่งเอ้ยมันใช้หมัดอัคคีใส่กูนะแต่กูเป็นผลแผ่นดินไงฮะไม่ใช่หมัดอัคคีครับผมนะกูต้องกระดึบเข้าไปก่อนนะผมนะเฮ้ยกูละ บ นตุ้มนางหงายแข็งกูละกูละบึ้มมันหลบมันหลบปิ๊กระวังระวังตีอย่าปาดนะตุ้มนางหงายไปไหนหนู กูละกูละบุ้มมึนไปดิน้องเฮ้ยระวังอุกกาบาตอุกกาเบลิเฟอร์มาอ้าว เพื่อนกูโดนไปเต็มๆเลยฮะยึดไปเพื่อนโอเคเอสกูป้องกันให้เอสเองลูกรักแทงเข้าไปโอ้โหแม่งเอ้ยเอสกูแม่งโดนผลักปิวเลยครับผมนะ26 วิเว้ยลุกมาเว้ยหนวดขาว รอก่อนพลัง 5,000 เลือดเหลือ 5,000 ครับผมนะกูดึบมาก่อนกูละกูละปุ้งปุ้งโอ้โหแม่งเคาน์เตอร์ โอ้โหยากเลยนะครับแชงส์แม่งลืมคิดว่ามันมีเคาน์เตอร์ไง นะครับผมโอ้โหแพ้มารอบนี้ ขอหน่อยเพื่อนโอ้โหแพ้ยังก็แพ้นะครับท่านผู้ชม ดูมันปาดดีครับมันเคาน์เตอร์ทีเดียวหงายหมดนะฮะแชงส์ นะถ้าผมเล่นแชงไอ้พวกนี้ไม่ได้เกิดหรอกผมพูดแค่นี้นะฮะจริงๆ เดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้นะครับผมนะ ถ้าผมเล่นแชงพวกนี้ไม่ได้เกิดจริงๆครับถ้าแชงรหัสนี้ด้วยนะ ยิ่งเป็นแชงรหัสนี้นะไอ้พวกนี้แบบ Land of Wano Stage Night ครับผมนะ180,000พลังทีมเราครับผม ไอ้ควงครับควง ท่าควงครับจำของเขา160,000ทีมเขา อย่ามีบูทสองเลยขอบูทกากๆหน่อยอย่าเจอคนโหดแม่งบูทสองกันแน่นๆเลยครับผมนะ โกรธครับกูโกรธออกมานะ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอถ้ามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวกูก็ยึดธงแรกก่อนละกัน ชักคือ ยืนให้เต็ม ยืนให้เต็ม เต็มเมื่อไหร่วะเนี่ยเฮียเอาตายเนี่ยนะมึงตายนะโอเคมันจะปื้มมันจะปื้ดกูมันจะปื้ดนาวากูปื้ดกูดิอันแน่มันปื้ดเพื่อนกูกูซัดกูละกูละบุ้มโอเคสวยกูยึดคืนก่อน ธงที่สองมาแล้วครับผมนะโอ้โหไนท์แมร์ลูฟี่กูละกูละบราม โดนไหมนะเพื่อน ไม่รู้โดนหรือเปล่าครับผมนะเอามาก่อนขอให้แบบได้ใช้ก่อนนะครับบลูกเหรอมึงบลูกเหรอกูฟันมึงเป็นลูกเรือของลูฟี่กูก็ไม่สนใจอีนี่อีโซเกคิงมึงยิงเหรอ มึงยิงกูเหรออีจิกกัด มึงยิงเพื่อนกูอ่ะมึงยิงเพื่อนกูกูแทงระยะไกลครับผมนะกูมานี่แล้วกูก็กูละยัดปากมึงใช่ไหมอุ้ยทำไมไม่ มันน่าจะแบบปล่อย skill ไปแล้วนะผมนะมันก็ปล่อยไปเลยนะแต่ว่าอันนี้แม่งโอ้โหแบบ มันไม่ยอมปรับเลยนะฮะตัวนี้คือมันปล่อยกากๆเลยนะครับ จริงต้องเข้าใจว่ามันเป็นระบบของมันอย่างนี้แล้วกูก็กูละดิมึงหลบดิเว้ย เนี่ยเห็นไหมมันยิงป๊อกป๊อกคือแบบ skill มันน่าจะแบบปึ้งแล้วมันก็จะปล่อยออกไปนะฮะแต่พอแบบมันปึ้งปุ๊บเราล้มพอดีโอ้โหจังหวะแบบนะเหมือนเล่นอาคายนูเนี่ยเวลาปล่อยลาวาปุ๊บปล่อยออกไปแล้วครับผมนะแต่พอโดนมันขึ้นไปแล้วนะแต่พอโดนโจมตีปุ๊บลาวาหายหมดครับผมนะไม่เหมือนฟูจิโทระที่แม่งแบบ อุกกาบาตแล้วลงมานะถ้ามันโดนตีอุกกาบาตก็ยังลงมานี่คือแม่งโกงมากครับผู้ชมนะไอ้เหี้ย แบบมึงมาดิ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 กูหลบดิสัตว์กูรักยัดปากซาโบ้เหรอปุ้งแตกเข้าไปครับผมนะ ซาโบยิงไฟมันยิงกูกูก็ไม่เป็นอะไรกูโมโหเอามึงยิงกูดิมึงยิงกูดิจิกมึงยิงกูดิสูเอาสิเดี๋ยวมันจะหนีไปก่อนแล้วมันก็จะยิงครับผมหนีแล้วยิงไปเรื่อยๆจะกึบกูโดดมาก่อนแล้วก็ฟาดเข้าไปดิครับฟาดเข้าไปดิครับแทงเข้าไปดิครับผมโอ้โห ไนแมลูฟ่ามันใจเย็นค่อยๆคุยกับกูก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งยิงกูกูโดดหลบก่อนครับผมนะกูล้ายัดปากไปเลยเนี่ยมันช้าเห็นไหมฮะ มันปล่อยออกไปแล้วแต่แบบแทนที่มันจะแบบ มันหงุดหงิดมากจริงครับท่านผู้ชมเวลาเล่นเนี่ยเอาสิมึงเอากูดิมึงเอากูดิกูหลบก่อนกูละไม่ทันอยู่แล้วครับมันช้าแบบโอ้โห แล้วไม่คิดจะปรับด้วยนะมันไม่คิดจะปรับด้วยนะตัวเนี้ยก็กากอยู่ไงก็กากอย่างนั้นนะครับผมนะไอเชียแล้วกูมาเล่นกากให้ท่านผู้ชมดูผมขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอ้โหแม่ง กูจะร้องไห้14 วิไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าทันว่ะเฮ้ยทันอยู่เว้ยได้อยู่อ่ะทีมเราโหดนะครับคือกูกากครับแต่ทีมโหดนะครับผมนะ เราก็เลยชนะครับผมเห็นไหมฮะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรยังชนะเลยครับผมนะกูละยัดปากนี่ฮะ โอ้โหมีหนวดฝั่งนู้นก็คือมีหนวดเหมือนกันเอ้ยฝั่งเราก็มีหนวดเหมือนกันโอ้โห พี่หนวดกูได้ MVP ด้วยมันเล่นยังไงให้มันได้ MVP มันเก่งจังวะ ฮะ สอนกูดิ มึงเล่นยังไงวะไอ้หนวดขาวมึงอะออกมามีแชงค์ไงเราแชงค์ปาดก่อนไง โอ้โหท่านผู้ชมดุมากมาผมขออีกเกมแล้วกันแก้มือหน่อยนะอีกเกมหนึ่งแก้มือนิดนึง จริงๆไม่งั้นแบบมันจะหงุดหงิดนะมันจะตาตึงใจมันจะมันตายครับผู้ชมนะครับนี่ขนาดแรง S บวกอะยังไม่ SS นะฮะ SS นี่เจอหนากว่านี้ครับผู้ชมบอกให้นะครับด่านที่เราเล่นเป็นมารีฟอร์ดแน่เลยผมมั่นใจนั่นไงกูว่าแล้วทำไมกูไม่ถูกหวยมาไว้ฮะ พลังทีมเรา130,000โอ้โหรอบนี้แห้วเลยครับผมนะโอ้โหมีบอทด้วยตัวหนึ่ง ของมันกว่าน่าจะ200,000นะโอ้โห100,000เจอบอทเยอะๆหน่อยไอ้ฮะ ฮะไอ้นี่บอทแน่นอนครับผมนะโอเคแล้วก็เจอกับคนที่แบบไม่ค่อยโหดอ่ะผมชอบอยู่แล้วนะครับผมนะจริงๆมันทางถนัดผมอยู่แล้วนะรังแกเด็กอ่ะคือก็ต้องยกให้ผม <laughs> กูมาเด็กเปรตจริงโอเคกูไปแล้วจ้ามาก่อนแล้วพี่เอ๋ยยึดไปเลยยึดไปเลยกูไม่ว่าอะไรเอายึดดิยึดดิเอ้ยให้บอทยึดเขายังชั่วหน่อยไอ้ห่ากูนึกว่ายังไม่มีใครเอาซะแล้วครับผมนะ สวยนั่นแหละเยี่ยมระวังมันไอ้นี่ซูโม่ใส่มึง โอ้โหมันโฮโลโฮโลโฮโลนะหมัดโลกาบรเขาให้ครับผมนะ อย่างนี้ก็เข้าทางกูสิครับปลักเขาให้ มึงไม่ตายเหรออีจิก อีจิกมึงไม่ตายเหรออีจิกกูฟันคอมึงเนี่ยอะไรของมึงอีจูอีจูกู ตีสองทีแตกอีห่าจูเอ้ยอีตุ๊ดตูด กูตีลูฟี่อะไรลูฟี่ มึงเป็นน้องของ ลูกกูนะอีห่ามึงยังมาตีกูอีกไงอียิกกัดมีหาจิกมาดิมาดิมาดิ อีวานก๊อฟเหรออีวานก๊อฟเหรอกูตีระยะไกลกูตีระยะไกลกูแทงครับผมนะมึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมาครับผมนะกูละ บอม ไม่โดนครับผมนะเอาแต่โดนแต่ไม่ตายคือมันเบานะครับผมนะ พลังอ้าวไคโดกูล้ายัดหน้าไปดิโอ้โหมันไกลไปครับผมนะเอาดิไคโดเอาดิมึงตีกูดิเอาสิครับผมนะเอาดิครับมึงเอาดิมึงเอาดิเอาดิมึงจะวัดกับกูเหรอฮัลโหล motherfucker มาสิครับมึงเอาสิครับแตกเข้าไปดิไคโดสลายครับผมนะมังกรก็มังกรเห็นกูก็ฆ่าได้ครับผมนะกูของจริง motherfucker bitch อย่าให้อย่าเพิ่งนั่นแหละชนะไข่ใสหัวใจสีดวงตาสุดท้ายเยี่ยมมากครับผมนะโอ้โหกูล้มให้กูล้ากันดิโอ้โหยากครับผมโฮโลโฮโลแม่งติดกูแล้วครับผมนะ กูตีไม่ได้แต่กูก็ไม่ยอมครับผมเอาสิกูก็ไม่ยอมให้มึงยึดคืนนะกูจะชนะกูจะชัยชนะเอาสิเอาสิมึงเอาสิมึงเวฟกูมาเลยเอาสิเอากูเดินเข้ามาอย่างเงี้ย <laughs> บาดไปทีโอ้โหมันมั่วซั่วจริงๆครับผมนะคือแบบ มันช้าจริงครับผู้ชมนะครับ เอาง่ายๆหนวดขาวผมขออภัยในความกากจากใจจริงครับผมแต่ก็ขอขอบคุณมากๆที่คุณรับดูมาจนจบนะครับผมนะโอ้คิวไปสาหนึ่งนะครับแล้วก็แบบกากมากเลยครับผู้ชมนะ ถ้าได้เป็นแชงค์นะจริงๆไอ้พวกนี้เละพูดได้เลยนะ เอาง่ายๆครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วอยากให้ผมคอสเพลย์เป็นตัวอะไรอีกในเกม One Piece Rush คุณสามารถที่คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับผม ยอม โอ้ย เฮีย หนวดกูตกแล้ว เฮ้ยโมโห เฮ้ยทำไมภาพมันผมยาวจังวะ
ฉันรู้สึกมันโดน
เฮ้ย
ฉันอยากตายกลายเป็นศพแต่ความรักนี้ยังไม่จบมันอยู่ในความทรงจำของ
หลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ในใจมันอยู่ในใจของฉัน ลึกๆลงไปไม่มีวันลืมและไม่มีวันเลือนลาง
เออจบแล้วจบแล้ว